เชื่อมั่นประเทศไทย มั่นใจประชาธิปัตย์
ผมมีความตั้งใจมาเป็นนักการเมืองอาชีพตั้งแต่เด็กนะครับได้รับแรงบันดาลใจจาก หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง แล้วก็มีโอกาสไปศึกษาอยู่ต่างประเทศ คืออยากจะเห็นบ้านเมืองของเราเจริญก้าวหน้าอยากจะเห็นสังคมของเรามีความเป็นธรรม อยากจะเห็นคนไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ได้เริ่มเข้ามาสู่การเมืองตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตลอดระยะเวลาที่ เข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องทำไงให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น ซึ่งบทบาทที่เราทำในฐานะนักการเมืองก็จะแตกต่างกันไป บางช่วงเราก็เป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล เมื่อเข้ามาเป็นฝ่ายบริหารก็มีหน้าที่ในการผลักดันนโยบายต่างๆนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลา ที่ทำงานทางการเมืองมาและความรับผิดชอบสูงขึ้น เราก็ทราบครับว่าเรามีความรับผิดชอบและหน้าที่ที่สูงขึ้นในการที่จะต้องดูแลว่าสิ่งที่เราอยากจะเห็นนั้นเนี่ยเราจะผลักดันให้เกิดผลสำเร็จได้อย่าง ความแตกต่างระหว่างคนจำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะไม่มากนักนะครับสามารถที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ถือว่าดีมากคือมีฐานะมีทรัพย์สินมีความร่ำรวยมีโอกาส และก็มีคนอีกจำนวนมากซึ่งยังขาดแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นความจำเป็นพื้นฐาน อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าทำให้ คนที่เข้ามาทำงานการเมืองจำนวนมากและแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์เองตอนก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย มีอุดมการณ์ชัดเจนว่าต้องการที่จะแก้ไขปัญหานี้ ขณะเดียวกันเนี่ยในแง่ของความขาดแคลนหรือความจำเป็นในแต่ละสถานการณ์ก็จะขึ้นอยู่กับทั้งเรื่องของภาวะเศรษฐกิจทั้งเรื่องของปัญหาวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย และทุกครั้งที่เกิดวิกฤตคนอาจจะมุ่งไปที่เรื่องของ ตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือชีวิตของคนนะครับที่ไม่ที่ไม่ใช่ตัวเลขนะครับคนที่อาจจะตกงานคนที่ขาดรายได้คนที่ยังจะต้องต่อสู้นะครับในเรื่องของการที่จะมี ชีวิตที่ ที่เพียงแค่สามารถที่จะประทังชีวิตอยู่ได้ผมเชื่อว่าการที่เราจะสร้างเศรษฐกิจหรือสังคมที่ดีได้เนี่ยเราต้องสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับบริการพื้นฐานที่ดีและก็มีโอกาสในการที่จะมีความก้าวหน้ากันทั่วทุกคน วาระประชาชนผมถือว่าเป็นเหมือนกับพันธสัญญาระหว่างพรรคประชาธิปัตย์ กับประชาชน เป็นนโยบายที่เราได้ร่วมจัดทำกับประชาชนผ่านกระบวนการที่เราได้ให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเช่นในการจัดประชุมสมัชชา รวมไปจนถึงการที่เราได้ออกไปพบปะ กับพี่น้องประชาชนในโอกาสต่างๆความต้องการสนใจว่าอยากจะเห็นเรื่องใดนะครับได้มีการผลักดันให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ประกาศในช่วงของการเลือกตั้งซึ่งเราต้องถือว่าเป็นพันธสัญญาที่เราจะต้องปฏิบัติตามเมื่อเข้ามาอยู่ในฐานะที่จะบริหารราชการแผ่นดินหรือผลักดันเรื่องเหล่านี้ครับ มีการพูดกันมากนะครับว่ารัฐบาลหลายยุคหลายสมัยเนี่ยพยายามแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชน แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าหนี้สินของประชาชนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเกือบตลอดเวลา แล้วก็บางครั้งเนี่ยเป็นการเพิ่มพูนหนี้สินบนความหวังที่รัฐบาลไปให้เอาไว้ นะครับว่าถ้าสามารถที่จะเข้าถึงเงินทุน สามารถที่จะกู้เงินแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีฐานะที่ดีขึ้นมาได้ แต่จริงๆแล้วการเข้าถึงเงินทุนมันไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับที่จะทำให้แก้ปัญหาความยากจนได้มันมีเรื่องความรู้มันมีเรื่องของการสนับสนุนและมันมีเรื่องของการดำเนินนโยบายทางด้านอื่นๆที่เป็นระบบที่จะสอดคล้องกันที่จะให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้น เพราะฉะนั้นนโยบายที่เราพยายามทำในขณะนี้เนี่ยจะเป็นนโยบายที่เรา จะดูทั้งระบบให้เกิดความสอดคล้องต้องกันนะครับตั้งแต่คนที่ไม่มีที่ทำกินคนที่มีหนี้สินอยู่นอกระบบที่เราต้องการที่จะมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้ ตั้งแต่การมาดูแลพี่น้องเกษตรกรว่าจะต้องมีระบบของการประกันรายได้นะครับแล้วก็การลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะครับหรือการที่เราให้ผู้สูงอายุนั้นมีหลักประกันดีขึ้นทั้งในเรื่องของเบี้ยยังชีพและก็เตรียมในการที่จะทำโครงการการออมสำหรับประชาชนทุกคน ขณะที่เราได้ประกาศนโยบายเนี่ยนะครับวิกฤตเศรษฐกิจยังไม่ได้เกิดนะครับเนื่องจากในช่วงของการเลือกตั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบ แต่ว่าสิ่งที่เราได้ทำชัดเจนก็คือว่าเมื่อมีโอกาสเข้ามาบริหารบ้านเมือง แล้วเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เราก็ได้มาดูว่าแนวการแก้ปัญหาวิกฤตเนี่ยจะทำอย่างไร ซึ่งเราก็แบ่งออกเป็นสองขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเลย เราคิดว่าสิ่งที่จะช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยผ่านพ้นภาวะวิกฤตได้ก็คือการรักษากำลังซื้อของเขา เราก็เอาตัวนี้เนี่ยมาสอดคล้องกับเรื่องของสัญญาต่างๆ ที่เราได้ให้กับประชาชนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบแรกเนี่ยจึงเป็นมาตรการที่เป็นการผลักดันนโยบายที่เคยเป็นคำมั่นสัญญา คือการเรียนฟรี คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเรื่องอื่นๆนะครับ เช่นการลดภาระของประชาชนในเรื่องค่าใช้จ่ายด้านต่างๆเนี่ย พร้อมๆกับเป็นการทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะรองรับการหดตัวของการส่งออกการท่องเที่ยวที่เป็นผลมาจากวิกฤตเศรษฐกิจโลกได้ ผมก็ดีใจว่ามาตรการที่เราผลักดันนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ ก็คือระยะเวลาประมาณ สาม เดือน หรือน้อยกว่า เก้าสิบเก้า วันนะครับ หลังจากที่เราได้เข้ามาทำงาน ที่สำคัญก็คือว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยตัวเลข ตัว ตัวเลขและตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจก็บ่งบอก ว่าการจับจ่ายใช้สอยความเชื่อมั่น และการหมุนเวียนของเศรษฐกิจนั้นก็ดีขึ้นมาโดยลำดับ
ด้วยปัญหาทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและความขัดแย้งที่รุมเร้า ยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์จึงมุ่งเน้นการสร้างงานสร้างรายได้ ทันทีที่พรรคเข้ามาบริหารประเทศ จึงได้มีมาตรการเฉพาะหน้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการเช็คช่วยชาติ เบี้ยกตัญญู ค่าตอบแทนอสม และการลดค่าครองชีพที่ชัดเจน เช่นโครงการ หก เดือน หก มาตรการ ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนในชีวิตประจำวัน ทั้งค่าน้ำฟรี ค่าไฟฟรี รถเมล์ฟรี รถไฟฟรี และตรึงราคาแก๊ส ทำให้คนจนไม่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายเหล่านี้ หรือการลงทุนเพื่อลูกหลานอันเป็นอนาคตของชาติบ้านเมือง ตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี ทั้งหมดนี้ พรรคประชาธิปัตย์ได้ดำเนินการตามสัญญาที่ให้ไว้ต่อประชาชน เสร็จทั้งหมด ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ค่าครองชีพลดลง เงินที่จะเหลือจากค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ได้ถูกนำไปใช้หมุนเวียนในระบบตลาดเพิ่มขึ้น ผ่านมือของประชาชนเอง ทำให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นเป็นลำดับ และมีผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์มอบเป็นคำมั่นสัญญาให้กับประชาชนเอาไว้ ได้นำความสุขมาสู่ประชาชนอย่างเห็นผลเป็นรูปธรรมแล้ว แต่พรรคประชาธิปัตย์ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างแข็งขัน เพื่อนำคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มามอบให้กับประชาชน ด้วยปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันเป็นแผนการลงทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศแบบครบวงจร